มากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เป็นคอเกมเก่าต้องไม่พลาดเกมนี้เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเอากันอีกแล้วนะฮะสำหรับทางค่าย WEMIX ของเรานะครับผมได้ทำการนำเกมตัวใหม่เข้ามากันอีกแล้วนะฮะก็อาจจะเป็นเกมที่ใครหลายๆคนอาจจะเคยเล่น หรืออาจจะเคยเห็นตอนสมัยก่อนมาก่อนนะฮะเออ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว MMORPG นะครับที่เน้นไปทางการวิ่ง dungeon กิจกรรมการต่อสู้ การท้าทายรางวัล แล้วก็การต่อสู้ที่แบบรวดเร็วอย่างนี้นะครับผมเออนั่นก็คือเกม Mu Legend ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมหลายๆคนอาจจะเคยเล่นมาแล้วนะครับผมใน Mu Online ก็ข่าวในครั้งนี้นะครับผมก็มาจากเว็บตรงนี้เลย เขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะฮะผมเราก็แปลเป็นไทยแล้วกันเนาะอ่านี่นะครับผมก็มีด้วยกัน สอง เกมนะแต่อีกเกมนึงเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาพูดถึงแล้วกันเนาะตอนนี้ก็พูดได้ถึงเรื่องของเกม Mu Legend กันก่อนนะครับผมว่าเขาจะเปิดออกมาแล้วนะครับผมคือในเจ้าตัวแพลตฟอร์มนะครับผมที่จะเอาไว้เล่นเจ้าตัว Mu Legend เนี่ยตัวนี้เลยนะครับผมก็เป็นเจ้าตัวเดียวกันกับ Rider of Lycoris นะครับผมก็กำลังปิดปรับปรุงอยู่นะ จะเปิดวันนี้ตอนประมาณสี่โมงห้าโมงนี้นะครับผมก็รอติดตามกันดูนะฮะถ้าผมคาดการณ์นะครับผมในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า ทุกเกมในนี้ผมน่าจะเข้าไปอยู่ใน WEMIX หมดเลยนะ เพราะว่ามี สอง เกมแล้วใช่ไหมมี Rider of Lycoris Mu Legend แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเกมนะผมก็คือเกมตัวเนี้ยเขาเรียกว่า ซี ไนน์ หรอ นั่นแหละครับผมก็จะเข้ามาอยู่ใน WEMIX ของเรานะฮะ ก็เป็นเกม พี ซี นะเออไม่เห็นมีของทาง mobile แต่อย่างใดนะผมเป็นแนว พี ซี นะฮะภาพในตัวเกมนี้ก็ถือได้ว่าดีเลยนะครับผมทำมาได้ดีเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของการเลือกตัวละครการแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาเนี่ยทำออกมาได้ perfect เลยนะเออคือมันเป็นเกมยุคเก่าก็จริงครับผมแต่ภาพกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยยังดียังดูดีอยู่เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นภาพภายในเกมนะครับผมเวลาเราจะเล่นอย่างเงี้ยเราก็เดินเดินตีมอนเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเล่นเป็นเหมือนแบบเดิน quest หา quest ตีมอนเก็บเวลทำภารกิจต่อสู้ใน arena อะไรอย่างนี้นะฮะเออถ้าในตัวเกมผมมองว่าโอเคเลยนะฮะผมไม่ได้สวยหรูอะไรขนาดนั้น แต่ผมมองว่าโอเคดีเลยฮะเป็นมุมมองข้างบนนะฮะผมไม่รู้ว่าปรับมุมมองลงไป ข้างล่างอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่านะฮะนี่ก็เป็นเนื้อหาคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับเกมที่กำลังจะเปิดใหม่ของทาง WEMIX ของเรานั่นเองนะครับผม Mu Legend ใครที่เป็นคอเกม เอ็ม เอ็ม โอ MMORPG เนี่ยต้องไม่พลาดเกมนี้เลยนะฮะผม อันนี้เป็นเกมบน พี ซี นะครับผมเออลืมบอกไปเลย ไม่มีใน mobile นะครับผมจะเป็นเกมใน พี ซี นะครับผมคล้ายๆกับเกม Rider of Lycoris เลยนะครับผมอ่าเออแล้วก็ผมลืมบอกอย่างหนึ่งไปนะผมนั่นก็คืออ่าสเปคขั้นต่ำของคอมพิวเตอร์เนี่ยผมก็ตามนี้เลยนะผมแล้วก็สเปคที่แนะนำก็เป็น Windows เจ็ด Core ไอ ห้า นะครับผมแรมสี่ขึ้นเนาะแต่ยุคสมัยนี้ผมคิดว่าคอมพิวเตอร์น่าจะเล่นได้ทุกทุกเกมแล้วล่ะฮะก็สำหรับวันนี้มีข้อมูลข่าวสารเกมใหม่ๆมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับชมแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆหรือคลิปดีๆเกมใหม่ๆที่กำลังจะมาในอนาคตนะผมรบกวนนะผมกด sub กดไลค์ไว้ด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ